สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนโชค วุฒิจันทร์นะครับ อยู่ชั้น ปวส 1 สาขาไอที เลขประจำตัว 006 นะครับ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ ทุกคนเชื่อเรื่องความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นหรือเปล่าครับ เราได้ยินคำนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ว่าโตขึ้นนะลูก ลูกต้องเป็นคนขยัน ลูกต้องมีความอดทน หรือว่าลูกต้องมีความพยายาม เมื่อก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าคำนี้มาโดยตลอด ถ้าผมอ่านหนังสือมาก ผมจะทำคะแนนได้มาก หรือว่าผมพยายามเรื่องความรัก ผมถ้าสมมติผมพยายามเรื่องความรัก ผมซื้อของดูแลเขาเอาใจใส่เขา เขาจะให้ความรักของผมกลับมาหรือเปล่า ผมได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เขาเล่าเรื่องเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กผู้ชายคนนั้นนั่งดูทีวี เขาเห็นคนตกปลาฉลาม แล้วเขาก็กินปลาฉลามด้วยความอร่อยอร่อย เด็กผู้ชายคนนั้นจึงอยากกินปลาฉลามบ้าง เขาก็เลยออกไปซื้อเบ็ด และเขาก็ไปตกปลาฉลามที่ในคลองข้างบ้านเขา เขาพยายามแล้วพยายามอีก ตกวันแล้ววันเล่าซื้อเบ็ดมาเพิ่ม พยายามมาหลายปี จนไม่มีวันไหนเลยครับ ที่เขาได้ปลาฉลามกลับมา จนวันหนึ่ง มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเดินผ่านเข้ามา เขาเลยถามเด็กคนนั้นว่าตกปลาอะไรอยู่ เด็กผู้ชายคนนั้นจึงตอบว่า ผมตกปลาฉลามอยู่ครับ แล้วผู้ใหญ่คนนั้นก็ตอบว่าปลาฉลามน่ะมีที่ทะเลเท่านั้น ผมอ่านเรื่องนี้แล้ว ผมคิดได้ว่า ถ้าผมพยายามไม่ถูกที่ ผลลัพธ์ก็คือศูนย์นะครับ ขอบคุณครับ